กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีตอนเช้าๆเนาะจ้า ตอนนี้ก็มีลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวพัดวีวีมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งพุ่น ลมหนาวพัดวีวีพุ่นเห็นบ่ต้นไม้ ยามมื้อคืนนี่ก็หนาวหนาว เห็นเขาว่าดอกว่า ลมเย็นสบาย เบิ่ง คุณแม่มานั่ง <laughs> คุณแม่มานั่งฟิงแดดพี่น้อง <laughs> ลาวว่าหนาวแฮงว่าซั่นก็นั่งฟิงแดดนี่ล่ะ นั่งฟิงแดดอยู่หน้าบ้าน พุ่น ลมพัดวีวี อันต้นอีหยังก็แม่น่ะ ต้นยูคา แล้วก็ใบปลิวมาเข้ามาในบ้าน เต็มอะยะอยู่ <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้า แดดออก แล้วก็มีลม อากาศดี เย็นสบายแล้วพี่น้อง เบิ่งแต่ผมเนี่ยปิววิงแวงวิงแวงอยู่ <laughs> แม่เบิ่งใส่ แม่ใส่เสื้อแขนยาวแล้วพุ้น ลาวหนาว มื้อนี้ก็สิมีธุระไปพุ้นละ เข้าไปในตลาด สิไปหาซื้อของก่อน กะช่างกะเฮ็ดเฮือนยังบ่ทันได้แล้วอยู่ ตอนนี้กะต่อ สิเฮ็ดอิหยังเกาะ ช่างกะเฮ็ดไอ้หม่องอันจั่งซี้แหม อันสีน้ำตาล มุงหลังคา สิมุงหลังคา เฮ็ดโครงหลังคาแล้วแล้ว โครงหลังคาแล้วแล้ว ก็สิมุงหลังคาแต่มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิมุงหลังคา ก็คือสิแล้วแล้วล่ะมั้ง ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แต่ว่าหากก็ยังบ่ทันได้แล้วดีดอกหว่า เดี๋ยวให้เขาเจ้าเฮ็ดไปนี่ก่อน หัวก็เฮ็ดไอ้อิหยังก่อน ขอบหลังคา หัวก็เฮ็ดขอบหลังคาได้ด้านเดียว เดี๋ยวพุ้นละ ใกล้ๆสิแล้วจักหน่อยพุ้นละ จั่งค่อยสิพาไปเบิ่งอีกเนาะ พุ้นเสียงลม ลม ลม แฮงสวยแฮงลม
ลมจักมือ
พุ้นน่ะ เสียงลม ดวงอาทิตย์กับดวงบักใหญ่หนึ่ง พุ้น บรรยากาศ โอ้ย เบิ่งใบไม้ปลิวมา
คือกัน ใบไม้โรงเรียนเขา
มาแล้วนาโน่ ไปไสมาว่า นาโน่ไปไสมาว่า
อันนี้ใครจะรถบ่ค่อยแล่น บัดนี้แม่แกหินติดตะไน
ลม
จักยามใดคนสิมาเฮ็ด
แต่มันรถแก่หินแล่นน่ะ มันแห้งกัน
คุณแม่หนาว คุณแม่หนาวนั่งตากแดด นั่งตากแดด
ร้อยไปโรงเรียนแล้ว โรงเรียนบ่ล่ะ
บรรยากาศตอนเช้าเช้า
แม่หลายหลายเหมือนจะไปหา
จ้าเอิ้นแม่ใดแม่
แม่ไหน
อะไร
คนหลายแม่คนหลายแม่
ซื้อมาอีกแล้ว
ลูกตามา
มันสุดท้ายสิมีผู้เอาบ่บ่นี่
ว่าจะจัดการ
เออ
เออโน่
คนหลายแม่
สุดท้ายสิมีผู้เลี้ยงบ่บ่นี่
น้องสาวมาหา อยู่หน้าต่าง
มามีแกออกหน่อย
เอาสายยางอันนั้นได้เอาบ่ น้ำได้เอาบ่
แกออกให้หน่อย มามีแกออกให้หน่อย
ปูนตอนนี้ก็สร้างก็กำลัง เฮ็ดข้างบ้านพู้น ลมพัดวีวีอยู่มื้อนี้อากาศเย็นเย็นจ้ะ ก็สิมุงหลังคา มุงหลังคา บรรยากาศ ลมพัดโวยโวย ทางนี้เพิ่นพากันเฮ็ดหยังบุนี่ทาง พู้นทางพู้นเฮ็ดหยังบุพู้น ซักผ้าบ่ ทางพู้นพากันซักผ้าสิซักผ้า
เหนียวหนึ่งนะ
เออ
เป็นเหนียวหนึ่งนะ
<laughs> ได้ต่อหม้องเครื่องซักผ้าใหม่ นาโน ได้ต่อหม้องเครื่องซักผ้าใหม่ เฮ็ดพากันต่อเครื่องซักผ้าใหม่ เออ พากันเฮ็ดหยังบุก๊อกๆแก๊กๆอยู่ พู้นเสียงลมลมพัดวีวี ลมพัดวีวี กระเบื้องพู้นข้างในพู้น มาเบิ่งกระเบื้อง ไปต่อเติมบ้าน นี่โชว์รูม โรงกระเบื้องใหญ่ นี่แม่กระเบื้องห้องครัวเนาะ
อืม
นี่กระเบื้องห้องครัวแต่ว่าหากข่อยเฮ็ด
นี่อันมันเปียกต้องเอาอันนั้นนั่นต้องเอาหยาบหยาบ
เออ <coughs> นี่กระเบื้องนี่กระเบื้องจั่งซี้ก็งาม กระเบื้องแบบนี้ก็สวย อยู่ทางออกโพนพิสัยสิมาปากคาด นี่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 ลายนี้สวยเนี่ยนุ อย่างนี้ก็ได้สีอย่างเงี้ยไม่เปื้อน
เนี่ย นี่นี่สีนี่
ไม่เปื้อนลายอย่างนี้ก็ได้ไม่เปื้อน ดูกระเบื้องไว้ นี่ กระเบื้องห้องน้ำ อันนี้กระเบื้องห้องน้ำแบบของอันอยู่ห้องกูเลย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ นี่แม่เดี๋ยวหนูจะเอาลายนี่ไปใส่
นี่ย่ายไล่อันใส่ขั้วหยาบหยาบ
ห้องครัว
ใส่ขั้วหยาบหยาบแบบนี้
อันนี้มัน
อันนี้ใส่ขั้ว
เป็นไอ้กระเบื้อง ค่ะ <laughs> ค่ะ นี่แบบนี้อยู่ในห้องน้ำอันนี้แบบนี้ห้องน้ำ อันนี้แบบเดียวกันกับของอยู่บ้านเลยนะเนี่ย ฮะ เออนี่ไง
ไล่นี่บ่
อันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำ
นี่บ่ไล่นี่บ่ หาเบิ่งหลายๆไล่
เดี๋ยวหาเบิ่ง ซุ้มนี่แผ่นใหญ่ ซุ้มนี่ห้องน้ำพี่ซุ้มอันเฮียนซุ้มอันพื้นบ้านนุ
ขึ้นบ้านบ่
เออซุ้มนี่พื้นบ้านนี่ นี่ซุ้มนี่พื้นบ้าน นี่ลายนี่ก็งาม
มามีเบิ่งนี่
เนี่ย เดี๋ยวสิลูก
ไล่ออก
เนี่ย ขา หรือสิเอานี่บ่สิเอาไล่ เอานี่ เนี่ยอันเนี้ยไปใส่ขั้ว เอาไปตรงขั้ว
เอาลวดลายงาม เอาลวดลายเนี่ยมันจะงาม
ไปใส่ขั้วไปตรงขั้ว
เอาลวดลายเนี่ยมันจะงาม นี่อันนี้
ลื่นนะลูก
นี่อันนี้
เออนี่จังสีละ
เอาแบบลวดลายเนี่ยมันจะงามจัง
นี่จังสีจังสี
นี่เอานี่
มึงบ่สิเอาใส่ขั้วบ่สิเอาลายนี่บ่ เออ แต่ว่าถือกว่าซุ่มอันนั่นอยู่ เออพ่อๆกัน เมื่อ
เอามึง
บ่ซื้ออาหารให้กบบ่
ชื่อค่ะ มาเบิ่งกระเบื้องจ้ะกระเบื้องพื้นบ้านกระเบื้องห้องน้ำกระเบื้องครัว ของน้องสาวนี่มีแต่ลายงามๆจ้ะพูน พูนโกดังเพิ่นบ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะกระดังโกดัง <laughs> กระดังโกดังใหญ่ๆพู้นน่ะ พู้นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลยพูน
แม่
อ่ะขึ้นสิลูกยืนขึ้นมันสกปรก
หนูล้ม
หนูล้มเออมา พู้นน่ะป๊าดมีแต่
หนูล้ม
ไอ้ นี่มีแต่แผ่นใหญ่ๆแผ่นงามๆลายงาม มันจะเป็นลายแบบนี้ เด้ นี่ละ อะ
ยางเลาะเบิด
เออเดี๋ยวไปย่างเลาะเบิ่งไปอยากได้แบบใดบัดเที่ยอยากได้ซุ่มจัง ถึกๆฮะ บ่
ฝาโซล่า เป็นแบบใหม่
อันแผ่นอันนั้นคือการที่เขาไปปูอันบันไดปูหยังอันแม่
มัน นั่นเอาคันคามแล้วมันก็มาเบิ่งน้ำมันเอา
นี่ละ ว้าวไปกลับบัดนี้
ไปยื่นอาหารกบ
เออซื้ออาหารกบไปกลับอ่ะ
เป็น
ขึ้นรถเราไป
ยื่นอาหารกบ
ไปเบิ่งหยังอีกบัดนี้ไปขึ้นรถกลับบ้าน
ไปยื่นอาหารกบ
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วมาฮอดบ้านหลังจากที่ไปเฮ็ดธุระให้น้องสาว มุงหลังคาแล้วพุ่น เด้มุงแล้วมุงแล้ว เด้โอ้เกือบแล้วเว้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้วแม่งามอยู่งามงามอุ้ย นี่ละสุดยอดเลย
ไว้ไปนี่ ปั้นกินแล้วเด้ว่าไงบ่ ตักข้าวเหนียวมากินแล้ว เออเอามากินรสซื้อขนมเส้นมาเฮ็ดกิน
งาม โล่งโล่งเออ พุ่นสิแล้วแล้วมื้ออื่นก็สิบ่เทพื้นบ่มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิได้เทพื้นเทพื้นปูนซ้ำนี่แหละบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เทพื้นปูน แล้วก็เอาไว้
เสาหลายมันต้องกว้าง
อืม
เสาหลายต้องกว้าง
คันมีเสาหลายเสาหลายมันเลยเบิ่งทรงแคบเนาะ มันสิหก
เนี่ยแล้วก็มีเสามันก็โหนกว้าง
เห็นบ่ เด้ติดหลังคา
แค่ต้องผ่าต้องผ่าด้วยนี่ล่ะ
เดี๋ยวอันยามต่อเติมพุ่นละ ต่อเติมอันไอ้พุ่นยามใดมีเงินจังค่อยสิต่อเติมเฮ็ด ก่อกำแพงขึ้น เอามุงส่ำนี้ซะก่อนมุงกับไอ้ปูกับไอ้เทคอนกรีตส่ำนี้ล่ะซะก่อน ท่านได้มีเงินอยู่ เฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อยเอาซะก่อน นี่ ในที่สุดก็ใกล้จะเสร็จแล้วมื้ออื่นก็สิบ่ เทคอนกรีตกันแล้วบ่มื้ออื่น เทคอนกรีตกันแล้วตัวมื้ออื่น ไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งจ้ะ ย่างพาย่างมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งจ้ะ มุมอีกข้างบ้านข้างฝั่งหนึ่ง โอ้ คุณสามีคือสิบ่โอ้สุดยอดสุดยอดแต่คุณสามีก็สิวางสิล่ะ อันนี้ผู้หญิงเด้อนี่เสื้อสีน้ำเงินนี่ ปานผู้ชาย เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยผู้หญิงนะคะ กว้างระบาดนี่
กว้างดีจังเนาะ
เอ้ยกว้างแล้ว
เราก็บ่ฮ้อนแดดบ่ต้อง
เออหนูก็วางซั่นล่ะ
นี่ตะขางข้างคุณน่ะแดดบ่ค่อยแดดยามแลง
ฮะ ฮะ
แดดช่องทางพุ่น
แม่น
ยามมื้อแลงบ่มีหม้องอยู่
แต่ว่าหากข้าง
เออ
ข้างๆนั่นสิต่อเทิบอยู่คันต่อเทิบออกไปมันก็บ่มีแดดแล้ว
เออ เออ เออบ่มีแดด
แต่ว่ามีเงินก่อน มีเงินยามใดก็สิเฮ็ดอีก
ย่างเวียงไปพุ่นโลดมัน
แต่ว่าข้างทางพุ่นสิได้เฮ็ดฝ้าพร้อมพู้นแหล้ว เฮ็ดฝ้านั่นเอา
สังกะสีก็จับคนละข้าง
<laughs> จับคนละทาง นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดขนมจีนสู่กินเด้อปุ๋ยเด้อ ซั่วสิแล้วก็บ่าย 3อยู่ดอก
ออกรวดกันดอกมันเศร้าได้ใส่ละ ไล่กันไป
ซั่วสิเฮ็ดแล้วก็บ่าย 3พุ่นล่ะพอดีสิเลิกงานพุ่นล่ะ สิเฮ็ดขนมเส้นสู่กิน เฮ็ดข้าวปุ้นสู่กิน
บกกันร้อนยังพอดีเด้อ พ่อ ออกไป ไว้ไหนวะ มันสิตกใส่บ่ตกข้างล่างบ่ออกไปจังหน่อย พอ มันไหลลงข้างล่างเด้อเบิ่งดีๆเด้อข้างล่าง
นี่ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว งามบ่งามก็ขอให้ได้มีหม้องเฮ็ดหม้องครัวก็พอแล้ว พออยู่
โอ้ขึ้นนี่ก็คือ
เอ้า
มาท่อนสิเด้อ
ครัวตารางก็สำบายแล้ว
เฮ็ดครัวตารางนี่ล่ะก็สิว่าครัวตารางหั่นบ่เอางามปานใดดอกเอาพอได้เฮ็ดได้กิน
เฮ็ดอยาก
แม่นบ่เอาได้เอางามปานใดดอก
สิ่งเฮ็ดหยัง
เออ
ใส่ต้นไม้เอาสำบายคืออยู่เรือนนั่นล่ะ
แม่น
น้ำเฮ็ดใส่ต้นไม้ต้นไหล
จ้าหนูก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ล้างลงไป
เอาอีบ่ซอ
พอได้มาเฮ็ด อั่นยายสิได้มา
เออ
ดังไฟถ่านปิ้งนั่นปิ้งนี่แม่น
ดังไฟถ่านปิ้งหยัง
เพราะว่ายามมื้อแลงไปปิ้งพู้น
เออ
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
แม่น มัน
เอาตลับเมตรมาแน่น
ก็เลยยาก
จั่งซี้ล่ะมันสำบาย
มันสำบายแต่ว่ายามใดมีอั่น
มาหาผู้อยู่ข้างเทิงเนาะแต่ละเม็ดก็สิวางอยู่บันไดตัว
ยามใดมีเงินก็จั่งค่อยก่อขึ้นแล้วก็เฮ็ดขึ้นบาดนี้
อืม
หนูระวังนะลูกอ้อมทางนู้นลูก
อะไรดอกมารอด
อ้อมไปทางนู้น
มารอด ใจจอย
<laughs>
อ้วนลำบากเขาจะเที่ย ดี
คือบ่ซื้อไก่บิ๊กซี่มาฝากได้ว่า
ฮอดตลาดพุ่นติ
ซื้อมาอยู่ไก่บิ๊กซีตีนไก่
ตลาดฮอดตลาดเลยบ่
<laughs> พาไอ้หนูไปเบิ่งอันนั้น
กระเบื้องบ่
จ้า
งามบ่
ฮะ
งามบ่
เดี๋ยวสิส่งให้ไอ้ปุ๋ยเบิ่ง งามจะงามบ่งามก็เจ้าของเขาเรียก
ลายดอกไม้บ่ลายอะไรลายขาวสีขาว
เออ คันเป็นฝ้าแฝนหันลายอั่นดอกไม้ บ่ลายใหญ่ลายน้อยๆจ้า
เอาไปหน่อย สีหยัง
เพราะว่าไอ้หนูมันเบิ่งเบิดปูกระเบื้องหมู่นั่น
สีชมพูหรือสีหยังอะตัวลายฟ้า
ลายฟ้าหันขาวชมพูเป็นดอกไม้ดอกน้อยๆ
ดอกน้อย
จ้าเป็นสีขาวชมพู
ขาวชมพูติ
เดี๋ยวสิส่งให้ไอ้ปุ๋ยแล้วยามนั้นก็ไอ้ปุ๋ยก็ให้ไอ้ไหมวัดเบิ่งว่ามันสิ ตกงบเท่าใดหรือจั่งใดบ่ตกคันเหลือจั่งใดก็ค่อยว่ากันใหม่ เอายามมีเงินจั่งค่อยนี่เฮ็ดตามงบ
นี่ร้านเขาคำนวณให้เฮาโลดแล้ว
เออบ่อั่นเว้าถึงให้โตอั่น ไปซื้อมาไปสั่งมาหั้นแหม ขาดเหลืออันใดจั่งค่อยเอาไว้งวดหน้าจั่งค่อยมาเฮ็ดใหม่
นี่ปลูกไปเรื่อย
จ้า
นี่ได้กระปลูกไปนะ
แม่น นี่แหละจ้า เสร็จแล้วหลังคา ต่อไปก็สิเทปูน4แพ็คโลดแล้ว ปูน4แพ็คก็เสร็จ จบ งาน น้องปุ๋ย สั่งแถวหมู่บ้าน
ออกเด้อ ไม่ยินใกล้เด้
อันเดพ่อ อันเดพ่อ พ่อลบไม่เด้อพ่อ พ่อลบเด้อ พ่อ พ่อลบ ลบออกมาพี่ เดี๋ยวมันเสียนี่ ไปเฮ็ดขนมเส้นก่อน เดี๋ยวพอดีละ บ่าย 3ได้กิน
เราเฮ็ดหลังบ้าน เฮาก็ขี้ฝุ่นก็สิบ่ง่ายคืออยู่หน้าบ้าน
แม่นจ้า
ไป
ถ้ากินขนมเส้นเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดขนมเส้นสู่กิน ข้าวปุ้นน้ำยาป่า
มันบังเลย มันฮ้อน